เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าแฉกันไปแฉกันมายับเยินเลยครับตอนนี้ล่าสุดเกาหลีเปิดโปงโมเดลไทยตีวงล้อมกินรวบอาเซียนนะครับเพราะทีมชาติเวียดนามเนี่ยกลับกรอกครับสนที่จะดึงโค้ชญี่ปุ่นไปคุมทีมชาติโอ้โหงานนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับก็เป็นกระแสตีกลับนะที่เกาหลีนั้นถึงกับหมดศรัทธาว่าเวียดนามเป็นพวกลวงโลกครับอยู่ๆก็อยากใช้ Japan Way เหมือนกับไทยซึ่งงานนี้โค้ชคิมซังซิกเองออกมาแฉกับมือกับปากของตัวเองว่าแข้งของเวียดนามเนี่ยเป็นการเล่นที่ไร้สปิริตในลีกของตัวเองปิดท้ายกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับสุภโชคสารชาติเองก็ชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าล่าสุดญี่ปุ่นเปิดตัวอย่างกับซุปเปอร์สตาร์ในฮอกไกโดกับสโมสรซัปโปโรนั่นเองครับได้รับการยอมรับจากญี่ปุ่นมากๆแต่เวียดนามหัวร้อนออกอาการฉุนเฉียวกันเลยซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นยับแน่นอนครับติดตามได้ในคลิปนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการฟุตบอลอาเซียนนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องราวที่ผมจะพูดถึงกันในคลิปนี้ครับเป็นเรื่องที่เหมือนเวียดนามเนี่ยเขาก็สับสนมึนงงเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วจะใช้เวไหนกันแน่นะครับจะเอาเวเกาหลีหรือว่าเวญี่ปุ่นครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการเปิดโปงออกมาว่าสมาคมฟุตบอลเวียดนามเนี่ยสนใจจะดึงโค้ชญี่ปุ่นไปร่วมคุมทีมชาติโอ้โหงานนี้เหมือนหักหน้าโค้ชเกาหลีเหมือนหักหน้าโค้ชคิมซังซิกกับโค้ชปาร์คกันเลยทีเดียวซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนครับเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลซีเกมนะครับณเวลานี้เนี่ยสื่อของเวียดนามก็พูดถึงข่าวนี้กันอย่างมากนะครับที่ทางเจ้าภาพไทยเราครับออกกฎเกณฑ์ใหม่ซึ่งเป็นกฎการใช้ผู้เล่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปีครับและก็ไม่มีโควต้าผู้เล่นอายุเกินเลยแม้แต่คนเดียวคือไม่มีเลยครับเน้นใช้เยาวชนในการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วงานนี้เนี่ยเวียดนามเขาก็ไม่พอใจครับหลายสื่อหลายสำนักเนี่ยบอกว่าเอ้ยทำไมไทยถึงใช้กฎเกณฑ์แบบนี้มันไม่เข้าทางเวียดนามเลยนะเพราะในรุ่นยี่สิบสองปีของเวียดนามเนี่ยไม่ได้มีใครโดดเด่นที่ดีพอจะไปคว้าเหรียญทองได้มันก็เลยทำให้มีการพาดหัวตัวใหญ่เกิดขึ้นครับโดยเขาก็มีการพาดหัวว่าเวียดนามเนี่ยเสียเปรียบอย่างมากเมื่อไทยออกกฎเกณฑ์ใหม่ในซีเกมครั้งที่สามสิบสามทำให้เส้นทางสู่เหรียญทองของทีมชาติเวียดนามนั้นยุ่งยากมากกว่าเดิมนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นการพาดหัวตัวใหญ่ที่ต้องบอกเลยว่าเอาแต่ใจตัวเองเหลือเกินครับชาติอื่นไม่มีดิ้นนะแต่ว่าเวียดนามเขาดิ้นหนักมากเพราะโค้ชคิมซังซิกหรือว่าสมาคมเวียดนามเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะเอาแชมป์ครั้งนี้ไปให้ได้ครับหมายมั่นปั้นมือว่า จะส่งเหงียนซวนเซินลงมาเล่นซีเกม และก็จะส่งเหงียนกวงไฮมาเล่นซีเกม กะจะเอาแชมป์กะจะคว้าเหรียญทองไปแบบสบายๆ ไม่ให้ผู้เล่นเยาวชนได้เกิดกันเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดครับในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะ เกินไปมากๆที่ไทยจะเปลี่ยนระเบียบการแข่งขันฟุตบอลซีเกมแบบนี้ มันทำให้เหงียนซวนเซินเนี่ยต้องออกจากซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ในประเทศไทย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเทียบกับการแข่งขันครั้งก่อน เจ้าภาพไทยได้เปลี่ยนแปลงกฎระเบียบบางประการเกี่ยวกับฟุตบอลชาย โดยเหตุนี้ก็เลยทำให้แฟนๆชาวเวียดนามจึงไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อเหงียนซวนเซินครับซุปตาพระเจ้าของเขาไม่สามารถเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ได้ ดังนั้นการที่เวียดนามจะไม่สามารถใช้ผู้เล่นอายุเกินได้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสในการคว้าเหรียญทองมันยากขึ้นไปอีก โดยในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ครับสื่อของเวียดนามก็บอกว่าหากพิจารณาจากมุมมองเดิมนะไทยคือผู้ท้าชิงเหรียญทองอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าหากมองดูปัจจุบันนะครับสื่อเวียดนามบอกว่าอินโดนีเซียคือตัวเต็งที่แข็งแกร่งที่สุดเนื่องจากเป็นดังแชมป์และก็จะป้องกันแชมป์การใช้ผู้เล่นอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเขาฝึกฝนมาตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ ดังนั้นถ้าหากทีมเวียดนามอยากจะคว้าเหรียญทองในซีเกมได้ พวกเขาจะต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และก็มีระบบเยาวชนที่ยอดเยี่ยม สอง ทีมก็คือไทยกับอินโดนีเซียนี่นะครับ อันนี้เป็นสื่อของเวียดนามนะครับ บอกว่าจริงๆแหละว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนมาใช้โควต้าอายุ ยี่สิบสอง ปี ก็เพราะว่าไทยเรามีระบบเยาวชนที่ดีนะครับ เรามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะกับเยาวชนแต่ดูสิว่าจะดึงใครเข้ามาแข่งขันนะครับ เวียดนามเขาเองก็ทีแรกเนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะเหงียนโจนเซินมาแน่ครับ หายเจ็บทันเวลา หรือว่าเหงียนกวงไฮ หรือว่าจะมีเหงียนควงเฟืองอีก แล้วก็เหงียนเทียนลิน ที่จะส่งลงมาแข่งขันนะครับ คือจะเอาอย่างนั้นจริงๆหรอจอร์จไม่เหมาะสมเอาซะเลยครับ ก็ยังดีแหละที่ไทยเราปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์แบบนี้ ซึ่งถามว่าทีมไหนน่ากลัวสุดผมก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นทีมชาติอินโดนีเซียครับ ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ เพราะชุดที่มาแข่งขันอาเซียนครับเพิ่งจบไปเนี่ย อินโดเขาใช้ชุดเยาวชนนะครับ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเลยนะครับ อย่างมาเซลิโนเฟอร์ดินานด์เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับ อายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี แต่ตอนนี้ไปเล่นกับสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดและก็เพิ่งได้เดบิวต์เปิดตัวด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยครับ ที่เป็นดาวเด่นดาวรุ่งของอินโดน่าจับตามอง ซึ่งงานนี้เนี่ยเยาวชนในของเราก็ต้องทำงานหนักหน่อยแล้วครับ เพราะอินโดเขามีระบบเยาวชนที่มั่นคงนะ แต่ในเรื่องของชุดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะก้าวไปถึงจุดนั้น ถ้าเกิดไม่เก่งจริงๆอย่างมาเซเลโนเนี่ยโอกาสจะไปเล่นชุดใหญ่ของอินโดก็เป็นเรื่องยากที่จะก้าวข้ามได้นะครับเพราะว่าโอนมาแบบนั้นเนี่ยแทบจะทำให้ระบบเยาวชนของอินโดล่มไปเลย ส่วนในซีเกมของเวียดนามเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาก็ไม่น่ากลัวหรอกครับ ขนาดสื่อของเวียดนามก็ยังบอกเองว่าในชุดยูยี่สิบสองปีของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ชุดที่แข็งแกร่งเอาซะเลยนะครับ ไม่มีตัวเลือกที่โดดเด่น มีเพียงผู้รักษาประตูเท่านั้นครับที่ เคยถูกเรียกมาติดทีมชาติเวียดนามนะแต่ก็เป็นการฝึกซ้อมนะครับไม่ได้ติดไปร่วมกับทีมอายุ ยี่สิบสอง ปีที่เหลือก็ไม่มีใครที่มีโอกาสจะติดทีมชาติชุดใหญ่เลยซึ่งเหตุผลนี่แหละก็ทำให้สื่อของเวียดนามนั้นเล่นข่าวนี้ตีข่าวนี้กันใหญ่หลวงเหลือเกินชาติอื่นไม่มีครับอินโดไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นมาเลเซียก็ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นครับมีแต่เวียดนามที่พูดถึงแล้วก็โจมตีไทยเราอยู่อย่างต่อเนื่องแน่นอนเลยครับในทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามเนี่ยพวกเขาก็ยังมีโปรแกรมที่ต้องจัดหนักจัดเต็มอยู่เพราะการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยสายของเวียดนามก็ค่อนข้างหนักเลยครับต้องไปตัดกันเองกับทีมชาติมาเลเซียที่ปัจจุบันกำลังโอนแปดผู้เล่นจากยุโรปเพื่อรอเจอกับเวียดนามนี่แหละครับคู่แข่งคู่นี้ผมว่าอย่างเดือดแน่นอนในการเจอกันสำหรับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะเริ่มแข่งขันในเดือนมีนาคมนี้ส่วนไทยเราเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ผิดฟอร์มนะน่าจะไม่ผิดคาดในการผ่านเข้ารอบสุดท้ายในการแข่งขันเอเชียนคัพยังไงก็รอติดตามกันนะครับเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าช็อกสามเด้งเพราะว่าล่าสุดสมาคมฟุตบอลเวียดนามครับมีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าทีมชาติพวกเขารุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีเนี่ยกำลังมองหาโค้ชชาวญี่ปุ่นก่อนการแข่งขัน ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับโอ้โหมันแปลกไหมล่ะครับเพราะว่าเหมือนเวียดนามเนี่ยเขาใช้ Korea way มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับห้าปีสิบปีได้แต่ล่าสุดเหมือนจะมีการเปลี่ยน way ครับเพราะถ้าเกิดเปลี่ยน way เนี่ยมันจะงงงวยไปหมดนะจะใช้ way เกาหลี way เล่นหนัก way เกมรับหรือว่าจะใช้ way ญี่ปุ่นที่เป็น way เน้นระบบซะมากกว่านะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีสื่อเวียดนามตีข่าวนี้เขาบอกว่าสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามกำลังอยู่ระหว่างการค้นหาโค้ชชาวญี่ปุ่นให้กับทีม ยู สิบเจ็ด ปีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเล่นชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจากการสำรวจเนี่ย ยู สิบเจ็ด ปีจะเปลี่ยนตำแหน่งหัวหน้าโค้ชในการแข่งขันรายการนี้อยู่แล้วครับและก็ได้มีการเสนอชื่อโค้ชหลายต่อหลายคนในตอนแรกครับก็จะเป็นโค้ชชาวฝรั่งนะที่จะมาทำทีม ยู สิบเจ็ด ปีของเวียดนามครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยโค้ชฝรั่งคนนี้ก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของสโมสรดานังครับดังนั้นก็เลยหมดโอกาสที่จะใช้โค้ชฝรั่งคนนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับปัจจุบันเนี่ยสมาคมเวียดนามเบนเข็มครับได้พบกับโค้ชชาวญี่ปุ่นแล้วก็พูดคุยกันเรียบร้อยว่าพวกเขากำลังจะใช้โค้ชญี่ปุ่นมาคุมทีม ยู สิบเจ็ด ปีทีมเวียดนามโอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับสับสนงงงวยกันไปหมดซึ่งครั้งหนึ่งนะเวียดนามเขาเคยใช้โค้ชญี่ปุ่นมาคุมทีมชาติ ยู สิบหก ปีประมาณเก้าปีที่แล้วนะครับโดยณตอนนั้นเซ็นสัญญากับโทชิยะมิอุระในปี สองห้าห้าเจ็ด ถึง สองห้าห้าเก้า ก็ประมาณสองปีแต่ว่าหลังจากนั้นครับก็เปลี่ยนมาใช้เกาหลีเวทุกชุดทุกสมัยซึ่งรอบนี้ก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับกลับกลายเป็นว่าจะมาแต่งตั้งโค้ชชาวญี่ปุ่นในการคุมทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ปีเพื่อรู้สึกชิงแชมป์เอเชียแบบนี้ คล้ายของไทยเราไปหรือเปล่าครับจะเปลี่ยนเวไหมเกาหลีออกมาฉุนนะถ้าเกิดเปลี่ยนเวจริงๆเนี่ยอยู่กันมาอย่างยาวนานครับเกือบสิบปีแต่ถ้าดูจากตารางการแข่งขันของทีมชาติชุดนี้นะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยถ้าเกิดเวียดนามอยากไปฟุตบอลโลกนะก็ต้องเจอกับญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็ ยู เอ อี ครับซึ่งแต่ละทีมมันแข็งหมดทั้งนั้นแหละโดยทีมแชมป์เก่าเนี่ยก็เป็นยูสิบเจ็ดปีทีมชาติญี่ปุ่นครับแล้วก็ต้องเจอกับออสเตรเลียงานนี้เวียดนามเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับถ้าเกิดไม่ตามโมเดลไทยเนี่ยมันก็ไม่ทันจริงๆเพราะระบบเยาวชนของเวียดนามเขาไม่ได้ดีอย่างที่ชุดใหญ่ของเขานะครับชุดใหญ่เนี่ยเขาเรียกตัวเก่งๆหรือว่าโอนสัญชาติมานะแต่ในเรื่องของเยาวชนคือมีแหละชุดที่เก่งเนี่ยก็ชุดยี่สิบสามปีที่พอจะโดดเด่นขึ้นมาในอาเซียนนะครับแต่ว่ายี่สิบสองเอยสิบเจ็ด สิบหก สิบเก้าเนี่ยผมว่าเวียดนามยังไม่ได้มีใครที่โดดเด่นขนาดนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของระบบการจัดการภายในทีมที่แฟนบอลของเวียดนามเองก็ได้ออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าระบบการจัดการภายในของเขาเนี่ยมันไม่ดีเลยคือผมเองเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเวียดนามอยากจะเอาโค้ชญี่ปุ่นมามันต้องมีอะไรลับลมคมในกันแน่นอนกับโค้ชชาวเกาหลีนะครับเพราะก่อนหน้านี้เหมือนโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาของเวียดนามเลยครับแต่พอเห็นไทยเราพัฒนาทั้งยูสิบเจ็ดปีเออยูยี่สิบปียูยี่สิบสามปีก็อยากจะใช้เหมือนไทยเราครับซึ่งฟุตบอลไทยเราตอนนี้ทั้งฟุตบอลหญิงฟุตบอลชายฟุตบอลเยาวชนใช้ญี่ปุ่นเวกันทั้งหมดเพื่อที่จะให้เข้าใจในการเล่นระบบเดียวกันมันก็เลยทำให้โค้ชเกาหลีอย่างคิมซังซิกออกมาเปิดเผยผ่านสื่อเวียดนามแบบเฉพาะเจาะจงเลยครับพูดเจ็บมากๆโดยมีการออกมาสัมภาษณ์นะครับและก็มีการพาดหัวตัวใหญ่ตัวโตๆบอกว่าโค้ชคิมซังซิกเนี่ยไม่ชอบนิสัยของผู้เล่นเวียดนามหลายคนในวีลีกดังนั้นจึงตักเตือนผู้เล่นของเขาในทีมชาติของเวียดนามว่าอย่าทำแบบเดียวกันนี่แหละครับคือโค้ชคิมซังซิกก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้โดยตรงแต่มันก็อาจจะมีการเชื่อมโยงกันได้นะครับเพราะล่าสุดให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าก่อนที่จะแข่งขันอาเซียนคัพเนี่ยตัวของเขาเองได้ดูการแข่งขันในวีลีกเยอะมากๆนักเตะหลายคนครับเวลาเล่นเนี่ยมีจังหวะปะทะกันมีจังหวะชนกันเพียงแค่นิดหน่อยนะก็ล้มและทีมแพทย์ก็ต้องเข้ามาในสนามมันก็เลยทำให้เวลาการแข่งขันเนี่ยมันช้าลงไปมากๆคิมซังซิกเองครับก็ได้มีการกำชับนักเตะในทีมชาติของเขาเองว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะล้มหรือว่าเจ็บเพียงเล็กน้อยก็ควรพยายามเล่นต่อไปอย่าหยุดเพราะมันจะไม่สม่ำเสมอและทำให้ทีมเนี่ยต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี่แหละครับอันนี้เกาหลีออกมาเปิดโปงเองนะครับว่าการเล่นในวีลีกของเวียดนามมันเป็นยังไงซึ่งถามว่าไทยเรามีไหมไทยเราก็มีนะครับอาจจะไม่ได้นอนนานขนาดนั้นนะแต่เวียดนามเนี่ยล้มนิดหน่อยเขานอนลงจริงๆนอนลงแล้วเจ็บไม่รู้ว่าจะเจ็บเยอะไปทำไมนะครับคือมันเสียโอกาสในการเล่นญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดจะเล่นแบบนี้ญี่ปุ่นเขาไม่เอานะคือญี่ปุ่นเนี่ยเขามองว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องทำให้เกมมันต่อเนื่องมากที่สุดเกมมันก็เลยจะดู smooth ถ้าเกิดใครได้ดูเจลีกเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไม่ได้ค่อยมีผู้เล่นเจ็บนะครับเล่นกันจนหมดเวลาเก้าสิบนาที วิ่งกันทั้งเกมวิ่งกันจนหมดเลยนะครับไม่มีใครเดินเล่นตามแผนเล่นตามแท็กติกเป๊ะๆถ้าเกิดเวียดนามอยากจะใช้โค้ชญี่ปุ่นก็ต้องพัฒนามาตรฐานของตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าล้มนิดล้มหน่อยก็จะมีอาการเจ็บซึ่งถ้าเกิดใครเล่นฟุตบอลจริงๆเนี่ยก็จะรู้เลยครับว่าเวลาเกมในสนามมันหยุดเนี่ยมันเซ็งและก็มันก็จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแรงกระตุ้นมันจะไม่มีแล้วเวลาที่เราต้อง start power ของตัวเองขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเหนื่อยมากกว่าจังหวะที่เคลื่อนที่ตลอดเวลานี่แหละครับเป็นสิ่งที่เกาหลีฝากไว้ครับว่าแข่งเวียดนามอย่าไร้สปิริตนะเพราะว่าการเล่นเนี่ยมันลวงโลกเหลือเกินเปิดโปงกันแล้วครับล่าสุดยิ่งจะใช้โค้ชญี่ปุ่นกับเกาหลีมาทำงานร่วมกันเนี่ยผมว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้น่าจะทำให้แฟนเวียดนามหลายคนช้ำใจเหลือเกินเพราะว่าล่าสุดซัปโปโรครับสโมสรของสุภโชคสารชาติเปิดตัวสู้ศึก เจ ลีก ทู เป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับมีการตั้งเป้าล่าตั๋วคัมแบ็กเจลีกภายในหนึ่งฤดูกาลคือปีหน้าเนี่ยขึ้นชั้นทันทีซึ่งก็มีสุภโชคสารชาติครับร่วมงานด้วยเปิดตัวอย่างกับซุปเปอร์สตาร์โดยในฤดูกาลนี้ของสุภโชคครับก็จะเปลี่ยนมาใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดจากเบอร์เดิมเนี่ยใส่เบอร์สิบเก้าแน่นอนครับการมาใส่หมายเลขเจ็ดเนี่ยเหมือนเป็นการยอมรับไกลๆนะว่าคุณจะเป็นเดอะแบกของซัปโปโรซึ่งถูกยอมรับจากสโมสรญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยงานนี้แฟนเวียดนามหลายคนก็อกจะแตกเพราะเพิ่งพูดกับสุภโชคหยกๆว่าไร้สปิริตเอ่ยแต่ญี่ปุ่นเขายอมรับนะครับก็ยังไม่วายนะยังพาไปกันคอมเมนต์ในเพจของซัปโปโรต่างๆนานาที่ลงรูปสุภโชคโดยผลงานของสุภโชคครับตั้งแต่ย้ายมาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ลงสนามให้กับฮอกไกโดไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบแปด นัดรวมทุกรายการนะครับทำไปสิบเอ็ดประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์โดยผ่านการลงสนามในเจลีกสูงสุดไปแล้วครบ ห้าสิบ เกมก่อนที่ทีมเนี่ยจะตกชั้นสู่เจลีกทูนะครับซึ่งอัปเดตการอุ่นเครื่องล่าสุดของซัปโปโรก็ถือว่าฟอร์มยังดี สี่ เกมยังคงไร้พ่ายต่อไปนะครับอุ่นเครื่องแมตช์ล่าสุดเจอกับกัมบะโอซาก้าทีมอันดับสี่ในเจลีกฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองผมว่าเจลีกทูฤดูกาลนี้เราอาจจะได้เห็นกันนะครับมาตรฐานมันไม่ต่างกับเจลีกหนึ่งหรอกอยู่ที่ความเข้มข้นและก็อยู่ที่ความสามารถของนักเตะอาจจะต่างกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเจอทีมหัวตารางก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับทีมจากเจลีกทูหลายทีมเนี่ยก็ผ่านเข้าไปชิงแชมป์ในบอลถ้วยของญี่ปุ่นอยู่หลายตัวหลายครั้งเลยสุภโชคเนี่ยผมไม่ห่วงนะครับเป็นตัวหลักตัวจริงอยู่แล้วแหละอีกคนนึงที่ผมห่วงเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาครับถ้าดูจากการฝึกซ้อมก็ได้รับบทบาทได้รับหน้าที่ใหม่ก็คือการเปิดบอลเล่นลูกตั้งเตะนะครับเป็นเอกนิษฐ์ที่รับหน้าที่นี้ส่วนอีกคนนึงเจริญศักดิ์วงกรครับก็เหมือนได้ลงอุ่นเครื่องได้ลงฝึกซ้อมเดบิวต์ตัวเองไปที่เรียบร้อยแต่ว่าดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยอาจจะต้องปรับค่อนข้างเยอะกับความเข้มข้นของเซเรโซโอซาก้ายังไงก็รอชมรอติดตามกันครับจะเริ่มเปิดฤดูกาลเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้แฟนๆก็รอเชียร์กันได้อ่ะมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโค้ชซินแตยังของอินโดนีเซีย เดินทางออกจากประเทศอินโดเรียบร้อยนะครับโดยมีแฟนบอลอินโดเนี่ยมาส่งเป็นจำนวนมากโค้ชซินแตยังครับพูดแบบหล่อๆเลยว่าทีมชาติอินโดชุดนี้เนี่ยก็เหมือนลูกชายของเขานะครับเพราะฉะนั้นต้องเชียร์อินโดให้ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกให้ได้แม่ยิ่งพูดแบบนี้ยิ่งได้ใจแฟนอินโดกันยกใหญ่นะครับณเวลานี้เนี่ยอินโดก็มีสองก๊กสองเหล่านะครับก๊กหนึ่งอยากให้โค้ชซินเนี่ยคุมทีมต่ออีกก๊กหนึ่งก็อยากเปลี่ยนโค้ชแล้วพอเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมันเคยมีกระแสดราม่ามีแฮชแท็ก ทวิตเตอร์ เป็นล่ำเป็นสันเลยครับบอกว่าเอ้ยแพทริกไคเวิร์ดออกไปซึ่งแพทริกไคเวิร์ดเนี่ยเป็นโค้ชใหม่ชาวเนเธอร์แลนด์ของอินโดนะครับซึ่งก่อนที่จะกลับประเทศเกาหลีเนี่ยโค้ชชินก็เหมือนมีการฟ้องร้องสมาคมว่าจ่ายค่าชดเชยมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะโดยสมาคมเองก็ฉันจะจ่ายได้ยังไงนี่คุณผิดสัญญานะไม่รู้ว่าผิดอะไรยังไงนะครับเหมือนเขาจะคุยกันจบแล้วหรือเปล่าโค้ชชินก็เดินทางกลับเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยโดยชาวอินโดนีเซียนับพันเนี่ยมาส่งที่สนามบินซึ่งอินโดเนี่ยเขาเปลี่ยน way แล้วนะครับไม่ใช้ way เกาหลีแต่จะเป็น way ยุโรป way เนเธอร์แลนด์แทนเปลี่ยนยกชุดเลยครับทั้งผู้ช่วยทั้งเยาวชนทั้งชุดใหญ่เอาโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์มาร่วมปลุกกระแสฟุตบอลของประเทศเขาซึ่งผลการแข่งขันหรือว่ารูปแบบจะเป็นยังไงอันนี้เรายังคาดเดาไม่ได้เลยแต่ผมเองก็คิดว่าน่าจะคุมผู้เล่นชาวยุโรปเนี่ยได้อยู่หมัดสำหรับแพทริกไคเวิร์ดก่อนหน้านี้โค้ชเจนยังเองก็มือดูเหมือนจะมีปัญหากับผู้เล่นนะครับเรื่องของการไม่เคารพการไม่เชื่อในตัวโค้ชอินโดนีเซียก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปลี่ยนในทันทีสุดท้ายบอลอาเซียนจะเป็นยังไงก็ต้องรอชมรอติดตามนะครับเวียดนามจะใช้ way ญี่ปุ่นหรือเกาหลีอันนี้ก็ยังไม่ทราบแต่ที่แน่ๆไทยเราญี่ปุ่นเวเต็มตัวยังไงแฟนๆก็อย่าลืมติดตามชมและให้กำลังใจฟุตบอลไทยของเราด้วยและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย